เวลาเราพูดถึงอาณาจักรสัตว์เนี่ย ภาพแรกที่หลายคนนึกถึงก็คงจะเป็นภาพของจ่าฝูงใช่ไหมครับ ไอตัวที่แข็งแกร่งสุด เก่งที่สุดที่คอยควบคุมทุกชีวิตด้วยอำนาจเด็ดขาด แต่เอ๊ะถ้าเรื่องที่เราคุ้นเคยกันมาตลอดมันอาจจะไม่ใช่ความจริงทั้งหมดแหละครับ วันนี้เราจะมาสำรวจแง่มุมที่น่าทึ่งมากๆของธรรมชาติกัน ที่ซึ่งการตัดสินใจเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับผู้นำแค่ตัวเดียวเสมอไป เอาละครับ นี่คือเหมือนเป็นคำใบ้ชิ้นแรกของเราเลย ประโยคที่ว่า การตัดสินใจด้วยเสียงข้างมากเนี่ย มันช่วยให้รอดได้ดีกว่าการฝากชีวิตไว้กับผู้นำเผด็จการแค่ตัวเดียว ประโยคนี้แหละครับ คือหัวใจของเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เลย มันกำลังบอกเราว่า เอ๊ะ หรือว่าสำหรับสัตว์หลาย ๆ ชนิดแล้วเนี่ย การทำงานร่วมกันมันสำคัญกว่าการมีผู้นำเดี่ยว ๆ มากเลยนะ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลย มายาคติเรื่องจ่าฝูง คำถามมันก็เลยเกิดขึ้นว่าอะถ้ามันไม่ใช่การสั่งการจากผู้นำคนเดียว แล้วเวลาต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่ ๆ เรื่องที่เป็นเรื่องตายกันเลยเนี่ย พวกเขามีวิธีตัดสินใจร่วมกันได้ยังไง น่าคิดนะครับ และนี่ก็คือส่วนต่อไป หีบลงคะแนนแห่งพงไพรเราจะไปดูกันครับว่าสัตว์ต่างๆ เขามีวิธีการโหวตหรือลงคะแนนเสียงกันแบบไหนบ้าง พอเปิดแฟ้มคดีออกมาปุ๊บ โอ้โห เหมือนเอาผู้ต้องสงสัยมายืนเรียงกันเลยครับ แต่ละชนิดนี่มีวิธีลงคะแนนที่ไม่เหมือนใครจริงๆนะครับ ตั้งแต่การจามของสุนัขป่าแอฟริกา ไปจนถึงการเต้นของผึ้ง แต่ไม่ว่าจะวิธีไหนเนี่ยเป้าหมายมันคือสิ่งเดียวกันครับ คือการตัดสินใจร่วมกันของทั้งฝูง มาเริ่มกันที่เคสแรกเลย สุนัขป่าแอฟริกากับการใช้เสียงจามเป็นองค์ประชุม ฟังไม่ผิดครับ จามจริง ๆ ในทางวิทยาศาสตร์เขาเรียกมันว่า audible rapid nasal exhalations หรือก็คือการหายใจออกทางจมูกแรงๆ เร็วๆ จนมีเสียงนี่แหละครับ คือก่อนที่ฝูงมันจะออกไปล่าเหยื่อเนี่ย พวกมันจะมารวมตัวกันก่อน คล้ายๆ กับทำพิธีกรรมที่เรียกว่า rally ซึ่งในช่วงเวลานี้เองครับ ที่การจามมันจะเกิดขึ้น แล้วหลักการก็ง่าย ๆ เลย ยิ่งจามกันเยอะเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีโอกาสสูงที่ฝูงจะตัดสินใจ โอเค ไปล่ากัน แทนที่จะกลับไปนอนต่อดีกว่า เคสต่อไปครับ กวางแดงกับกฎ 60%สำหรับกวางที่อยู่กันเป็นฝูงใหญ่ๆเนี่ยการจะย้ายที่อยู่ทีหนึ่งนี่ไม่ใช่เรื่องเล็ก ๆ เลยนะครับ พวกมันเลยมีระบบที่น่าสนใจมากคือ ฝูงจะยังไม่ไปไหนจนกว่าสมาชิกที่โตแล้ว อย่างน้อย 60%จะโหวตด้วยเท้า หรือก็คือการลุกขึ้นยืนพร้อม ๆ กัน ซึ่งกลไกนี้มันสำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะมันเหมือนเป็นเบรก คอยป้องกันการตัดสินใจแบบปุบปับของสมาชิกแค่ตัว 2 ตัวที่อาจจะพาฝูงไปซวยได้ พูดง่ายๆคือ ชัวร์ไว้ก่อนดีกว่ารีบร้อนครับ มาถึงการแข่งขันที่น่าจะดุเดือดที่สุดในโลกของแมลงแล้วครับ นั่นก็คือ Waggle Dance Off หรือการเต้นระบำส่ายก้นของผึ้ง คือเรื่องของเรื่องเป็นนี้ครับ พอถึงเวลาต้องย้ายรังใหม่เนี่ยผึ้งสอดแนมเป็นร้อยๆ ตัวจะบินออกไปหาทำเล แล้วพอกลับมาก็จะมา present ข้อมูลด้วยการเต้น เพื่อบอกว่าที่ที่เจอมามันดีแค่ไหน อยู่ทิศไหน มันคือการแข่งกัน present งานดีๆนี่เองครับ และบางทีนะครับเพื่อให้มันจบเร็วๆเนี่ยผึ้งตัวอื่นอาจจะถึงขั้นเอาหัวไปโขกผึ้งที่ยังดื้อเต้นโปรโมทที่ที่ไม่ค่อยมีใครเอาแล้ว เพื่อบอกเป็นนัยๆว่า พอได้แล้วเพื่อน ไปตามเสียงส่วนใหญ่เถอะ ถ้าผึ้งคือความดุเดือด ควายแอฟริกาก็คือขั้วตรงข้ามเลยครับ วิธีการของพวกมันนี่สุขุมนุ่มลึกกว่าเยอะมาก นั่นคือการโหวตด้วยสายตาครับ คือในช่วงที่ฝูงกำลังนอนพักผ่อนกันอยู่เนี่ย นักวิจัยเขาสังเกตเห็นพฤติกรรมที่ดูเผินๆเหมือนแค่ลุกขึ้นมายืดเส้นยืดสาย แต่จริงๆ แล้วมันคือการลงคะแนนครับ ควายตัวเมียที่โตแล้ว ซึ่งเป็นผู้มีสิทธิ์โหวตเท่านั้นนะ จะลุกขึ้นยืน แล้วก็จ้องจ้องอย่างทิศที่ตัวเองอยากจะไปสักพักหนึ่ง แล้วก็นอนลงเหมือนเดิม สุดท้ายแล้วทิศทางที่ถูกจ้องมองมากที่สุด ก็คือทิศทางที่ทั้งฝูงจะมุ่งหน้าไปนั่นเองครับ โหเงียบๆแต่ทรงพลังมาก เอาละพอเห็นตัวอย่างมาขนาดนี้แล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วทำไมล่ะทำไมวิวัฒนาการถึงสร้างให้สัตว์มีพฤติกรรมแบบนี้ นี่แหละครับ คือส่วนต่อไป กลยุทธ์เพื่อความอยู่รอด ในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเขามีชื่อเรียกปรากฏการณ์แบบนี้เท่ๆว่า กลยุทธ์ฉันทามติทางชีววิทยาครับ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องอุดมการณ์การเมืองอะไรเลยนะครับ แต่มันคือกลยุทธ์เพื่อความอยู่รอดล้วนๆเลย คือลองนึกภาพตามนะครับ ในโลกของธรรมชาติเนี่ย ถ้าผู้นำตัดสินใจพลาดแค่ครั้งเดียว อาจจะหมายถึงจุดจบของทั้งฝูงเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นการอาศัยสติปัญญาร่วมกันของทุกคนในฝูง มันเลยเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยกว่ากันเยอะเลยครับ แล้วประโยชน์ของความฉลาดของฝูง หรือการตัดสินใจร่วมกันเนี่ยมันมีอะไรบ้าง หลักๆ เลยนะครับ มีอยู่ 3 ข้อด้วยกัน ข้อแรกเลย ลดความหุนหันพลันแล่น เหมือนเคสของกวางแดงไงครับ การรอเสียงส่วนใหญ่มันช่วยกรองการตัดสินใจที่อาจจะวู่วามเกินไป ข้อที่ 2 กระจายภาระงาน โดยเฉพาะงานที่มันซับซ้อน อย่างการหาบ้านใหม่ของผึ้งไม่มีใครรู้ดีที่สุดหรอกครับ แต่พอเอาข้อมูลของทุกคนมารวมกัน ผลลัพธ์มันเลยออกมาดีที่สุด และข้อสุดท้ายครับ รักษาความสัมพันธ์ในฝูง พอได้ตัดสินใจร่วมกัน มันก็ช่วยลดความขัดแย้งทำให้ฝูงสามัคคีกัน ซึ่งนี่เป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยสำหรับการอยู่รอด ทีนี้เราจะมาเจาะลึกกันอีกหน่อย ไปดูเบื้องหลังกลไกที่มันซ่อนอยู่ หรือที่เรียกว่าอำนาจที่มองไม่เห็น ที่คอยสร้างสมดุลให้กับฝูงสัตว์พวกนี้ครับ หัวใจของกลไกนี้เลยนะครับ คือสิ่งที่เรียกว่าองค์ประชุมหรือ quorum พูดง่ายๆมันคือเสียงโหวตขั้นต่ำที่ต้องมีก่อนที่ทั้งกลุ่มจะลงมือทำอะไรสักอย่างนะครับ ซึ่งมันสำคัญมาก เพราะมันช่วยป้องกันไม่ให้เสียงของกลุ่มเล็กๆ ไม่กี่ตัวมาลากทั้งฝูงให้ทำตามได้อะอย่างเมียแคทเนี่ยต้องมีเสียงเรียกว่า moving call อย่างน้อย 3 ครั้งติดๆกัน ฝูงถึงจะยอมเร่งฝีเท้าตามครับ แล้วดูนี่สิครับ นี่คือตัวอย่างการตรวจสอบและถ่วงดุลอำนาจที่โคตรจะน่าทึ่งเลย ในเคสของสุนัขป่าแอฟริกา ถ้าตัวที่เป็นจ่าฝูง เป็นคนเริ่มโหวตด้วยการจามนะ อาจจะต้องใช้เสียงสนับสนุนแค่ 3 จามเท่านั้น ฝูงก็ไปล่าแล้ว แต่ถ้ากลับกัน ถ้าสมาชิกที่อันดับรองๆลงมาเป็นคนเริ่มเรื่อง โอ้โห ต้องรวบรวมเสียงจามให้ได้ถึง 10 จามเลยนะครับ ถึงจะสำเร็จ เห็นไหมครับว่าถึงจะเป็นจ่าฝูงก็ไม่ได้มีอำนาจสั่งได้ทุกอย่าง เสียงของตัวเล็กตัวน้อยก็ยังมีความหมาย และสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ และนี่คืออีกหนึ่งกลไกการคานอำนาจที่ทรงพลังมากๆเลยครับ นั่นก็คือพลังของฉันทามติจากฝั่งตัวเมียครับ อย่างในสังคมชิมแปนซีเนี่ย ตัวผู้ที่เป็นจ่าฝูงจะเก่งมาจากไหนก็เถอะ แต่ถ้าไม่ได้รับการยอมรับจากฝูงตัวเมีย ก็จบครับ ปกครองไม่ได้ แม้แต่จะผสมพันธุ์ก็ยังไม่ได้เลย การสนับสนุนของพวกเธอนี่แหละคือกุญแจสำคัญของอำนาจ หรืออย่างลิงบาบูนก็เหมือนกันครับ ถึงตัวผู้ที่แข็งแกร่งจะมีอิทธิพลแค่ไหน แต่การตัดสินใจสุดท้ายว่าจะไปทางไหนดี มักจะขึ้นอยู่กับการเห็นพ้องต้องกันของกลุ่มตัวเมียที่มีอิทธิพลที่สุดในฝูงอยู่ดีครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ บทเรียนที่เราได้จากธรรมชาติ ถ้าให้สรุปคำตัดสินจากเรื่องทั้งหมดนี้ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ครับ อย่างแรกเลย ความเชื่อเรื่องจ่าฝูง ผู้มีอำนาจเบ็ดเสร็จ มันคือมายาคติครับ ในโลกจริงอำนาจมันไม่เคยเด็ดขาดขนาดนั้น ต่อมาคือ สติปัญญาร่วมกันของกลุ่ม มักจะเอาชนะความฉลาดของคนคนเดียวได้เสมอ การตัดสินใจเป็นกลุ่ม ช่วยลดความเสี่ยงของทั้งระบบ และที่สำคัญ ระบบการตรวจสอบและถ่วงดุลอำนาจเนี่ยมันมีอยู่แล้วตามธรรมชาติในสังคมที่มั่นคงครับ และสุดท้ายประชาธิปไตยมันเลยไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์คิดค้นขึ้นมา แต่เป็นเครื่องมือของวิวัฒนาการเพื่อการอยู่รอดนั่นเองครับ สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ได้คิดกันต่อนะครับว่า ในโลกของเราที่มันซับซ้อนวุ่นวายเหลือเกินทุกวันนี้ บางทีเราอาจจะกำลังหลงลืมสัญชาตญาณที่เรียบง่ายและสำคัญที่สุด อย่างการรับฟังเสียงของกันและกันไปแล้วหรือเปล่าครับ